สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ by chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ราคาข้าวทรุดโรงสีอ่วม ประกันรายได้ไร้วี่แวว จุรินทร์เมินชงครม.สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับ กับราคาข้าวณตอนนี้ ซึ่งเผยมาจากโรงสีข้าวนะครับ ที่รับวิกฤตแบกสต็อกข้าว เกรียงศักดิ์เผยโรงสีวิกฤตแบกสต็อกอื้อขาดทุนราคาข้าวตก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดสภาพคล่องหนัก สารพัดมรสุมรุมกระทุ้ง รัฐเร่งโครงการประกันรายได้ข้าว จำนำยุ้งฉาง หวังสกัดราคาแนวโน้มร่วงดิ่งเหว แต่ยังไร้วี่แววที่จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะส่งครม.ในโครงการประกันรายได้ข้าวที่เคยพูดไว้นะครับ นายเกรียงศักดิ์ตาปนานนท์นายกสมาคมโรงสีข้าวไทย เปิดเผยว่าราคาข้าวเปลือกและข้าวสารที่ปรับราคาลดลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้โรงสีมีสต็อกและใช้เป็นหลักประกันค้ำวงเงินกับธนาคาร เมื่อมูลค่าสต็อกลดลงจำนะจำเป็นที่ต้องใส่เงินคืนกับธนาคาร หรือซื้อสินค้าข้าวเพิ่มเข้ามาเพื่อรักษามูลค่าสต็อก เพื่อรักษาวงเงินที่ใช้กับสถาบันการเงิน ทำให้โรงสีที่สต็อกไว้อาจมีปัญหาสภาพคล่องบวกกับจากเดิมโรงสีก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องอยู่แล้ว ก็จะยิ่งหนักขึ้น สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ผู้ประกอบการประสบภาวะขาดทุนนั่นเอง สาเหตุที่ราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้สินค้าข้าวประสบปัญหาภัยแล้ง สองถึงสาม ปีติดต่อกัน บวกกับปัญหาโควิดที่ทำให้เวียดนามหยุดการส่งออก ทำให้ช่วงนี้ผ่านมาราคาข้าวเหวี่ยงตัวขึ้นไปในทิศทางบวกอย่างรุนแรง ซึ่งในขณะนี้ราคาข้าวถือว่ากำลังปรับตัวเข้าสู่สมดุลของแต่ละชนิดข้าว เพื่อสอดรับกับทั้งกำลังซื้อและสภาพเศรษฐกิจ ซึ่งการที่ราคาปรับลงนี้มองได้ทั้งสองมุม คือกรณีที่ผู้ประกอบการที่ไม่มีสต็อกมากนั่นถือเป็นผลดี แต่อาจมีปัญหาสำหรับผู้ประกอบการที่ถือสต็อกไว้ในเรื่องของสภาพคล่อง ที่เดิมก็มีปัญหาสภาพคล่องอยู่แล้วอีกด้วย ส่วนในทางด้านการส่งออกนั้นถือเป็นผลดีเนื่องจากที่ผ่านมามูลค่าราคาสินค้าข้าวของไทยปรับตัวสูงขึ้น มากทำให้ปริมาณการส่งออกลดลง การที่ราคาปรับลงนี้จะทำให้ส่งออกได้ปริมาณมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการเรียกส่วนแบ่งตลาดจากเดิมที่ไทยเคยเสียไปกลับมาได้แต่ทั้งนี้มูลค่าข้าวเปลือกของเกษตรกรลดลง ภาครัฐควรจะต้องเร่งประกาศโครงการที่ทางภาครัฐได้เตรียมการเพื่อเข้ามาดูแลช่วยเหลือในจุดนี้เช่นโครงการประกันรายได้โครงการชะลอการขาย และอื่นๆซึ่งจะต้องรอทางภาครัฐประกาศออกมาเพื่อให้เกษตรกรได้อุ่นใจว่ารัฐมีมาตรการดูแลส่วนสถานการณ์ข้าวเหนียวในขณะนี้รัฐจำเป็นที่จะต้องระวังเรื่องการลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเข้มงวด เพราะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาได้เจอปัญหานี้ซึ่งสะสมมานานแล้วและมีผลต่อราคาข้าวเหนียวบริโภคภายในประเทศนั่นเอง จากการลงพื้นที่ดูข้าวหอมมะลิภาคอีสานได้สอบถามผู้ประกอบการและเกษตรกรในพื้นที่ภาพรวมดีแม้ว่าบางพื้นที่จะกระทบแล้งและมีหญ้าขึ้นแต่หญ้าเริ่มทรุดลงข้าวเริ่มสูงขึ้นกว่าหญ้า พื้นที่กระทบแล้งผลผลิตต่อไร่อาจลดลงตามข้อมูลที่รับมาและประเมินตามสายตาถือว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ดีกว่าปีที่ผ่านมาคาดการณ์ว่าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ข้าวกขสิบห้าเริ่มทยอยเก็บเกี่ยวมากขึ้นตามลำดับ ล่าช้ากว่าปกติและประมาณวันที่ ห้า พฤศจิกายนข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวมากขึ้นตามลำดับซึ่งการเก็บเกี่ยวของฤดูนาปี หกสามทับหกสี่ ภาคกลางเกษตรกรปลูกข้าวตามน้ำซึ่งจะมีการเก็บเกี่ยวต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะทำให้ผลผลิตภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือออกมาในเวลาใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ดีเมื่อผ่านช่วงที่ตลาดปรับสมดุลคาดว่าจะมีแรงซื้อกลับมานั่นเองนะครับสำหรับข่าวข่าวคลิปนี้นะครับ ซึ่งชาวนาก็ยังรอความหวังจากท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่มีนโยบายโครงการประกันรายได้ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งจะเริ่มโครงการซึ่งประกาศว่าจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกันยายนเป็นต้นมาแต่นี่ก็ร่วงเลยมาจนจะ กลางเดือนตุลาคมแล้วยังไม่มีวี่แววที่จะ ได้รับข่าวดีเรื่องโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวและโครงการชะลอการขายข้าวจำนำยุ้งสางและ โครงการ เสริมประสิทธิภาพ ปรับปรุงคุณภาพข้าวที่ว่าจะให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้รับจุรินทร์ยังเมินชงครม.อยู่ณตอนนี้ซึ่งโครงการนี้ก็ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ที่เรียกว่านบขแล้วตั้งนานแต่ยังไม่ชงครม.
ท่านจุรินทร์ทำอย่างไรจึงฝากเสียงนี้จากชาวนา ที่ยังรอคอยความหวังที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐอยู่ ส่งไปถึงให้ถึงหูท่านรัฐมนตรีช่วยเหลือพี่น้องชาวนาด้วย ซึ่งข้าวจะออกสู่ท้องตลาดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งราคาข้าวอาจจะตกต่ำมากไปกว่านี้ ซึ่งพี่น้องชาวนาก็อาจจะได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก นะครับสำหรับคลิปนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ